สวัสดีท่านผู้ชมทางช่อง YouTube นะครับ ช่อง NakornStlyElec.Channel นะครับ วันนี้จะมารีวิวการซ่อม Panasonic ครับ ตัวนี้ สี่สิบสอง นิ้วนะครับ รุ่น ที เอช สี่สอง เอ สี่ หนึ่งศูนย์ ที นะครับ อาการเป็นเส้นภาพเต้นนะครับ เดี๋ยวมาดูครับ ตอนนี้มันยังไม่มีครับ เดี๋ยวสักพักแป๊บหนึ่งครับ ก็จะมานะครับ ก็เป็นว่าเดี๋ยวผมถอดฝาเลยดีกว่าครับ เดี๋ยวมาดูกันครับ ก็ตัวนี้ผมก็ได้แกะฝาแล้วครับ จะได้ไวๆครับ นี่ครับ บอร์ด มีทีคอนครับสะพาย ขับหลอดครับ เอ่อ ตัวนี้ก็เหมือนเดิมครับ บอร์ดเป็นของ แอล จี นะครับ ตัวนี้คางหมูนะครับ ผมจะเรียกว่าทีคอนคางหมูนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูครับ ตอนนี้เปิดไว้อยู่ครับ ก็เสียบเสาแล้วครับ เดี๋ยวดึงลำโพงก่อน จำลำโพง เปิดเครื่องอยู่ครับตอนนี้ เดี๋ยวดูว่ามันเต้นแบบไหน นี่ครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ เป็นแล้วหาย เป็นแล้วหายนี่ครับ นี่ครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูครับ ตอนนึงก็ถอดปลั๊กครับ เรื่องไฟผมเน้นตลอดครับ ถ้าไม่ชำนาญ ยกหาช่างอย่างเดียวนะครับ ไม่ควรแกะฝาเองนะครับ โอเคครับ ตัวนี้ ก็เอาดึงออกสักข้างหนึ่ง ค่อยๆยกนะครับ เพราะถ้าเครื่องไม่เคยแกะแล้วมันจะแน่นอยู่ครับ ค่อยๆขยับ ปิดไว้ ตัวนี้อาการพวกนี้ไม่เกี่ยวกับทีคอนนะครับ หลายท่านทักมาถามว่าเปลี่ยนทีคอนหายไหมไม่หายนะครับ ทีคอนก็คือตัวนี้ครับ ตอนนี้ก็เสียบปลั๊กเรียบร้อย เดี๋ยวรอมา รอ backlight ติดกัน ติดแล้ว ตัวนี้จะเป็นถ้าถอดเส้นนี้ออกนะครับ จะเป็นอย่างนี้นะครับ ผมยังไม่รู้ว่าดีหรือเปล่า ไม่แน่ครั้งนี้อาจจะดีก็ได้ครับ ที่เป็นเส้นแล้วแต่รุ่นมันครับ บางยี่ห้อก็ แกะรอยเป็นเส้นครับ แต่บางยี่ห้อก็เป็นครึ่งโลโก้ครับ โอเคครับ เดี๋ยวดูครับ ก็เราก็ดูการเปรียบเทียบกันเอาโดยการเมื่อเมื่อกี้ถอดข้างนี้เราควรจะถอดข้างนี้เราใส่ข้างนี้เข้าไป นี่ผมก็ถอดออก ยกขึ้นนิดหน่อยบิดนิดหน่อยครับ บิดซ้ายบิดขวาอย่าไปบีบเข้าแรงครับ มันจะย่นนะครับ นี่ครับ ใส่ตัวนี้เข้า กดลงมันจะแนบเสมอกับขีดนะครับเส้นขีดนี่ครับ เดี๋ยวดูเปรียบเทียบกันนะครับ รอแบ็คไลท์ติด อันนี้เป็นเส้นครับแต่เมื่อกี้ผมก็ลืมลองไปว่าว่ามันมี กระเพื่อมบางครั้งไหมครับว่าเมื่อกี้มันก็ดีมั่งไม่ดีมั่งประมาณนี้ออนนี้ครับ เริ่มเต้นครับเนี่ยครับ นี่ครับเห็นไหมครับเนี่ย จะมีโผล่ขึ้นมาครับแสงสว่าง นี่ครับ สรุปว่า จอ ของชาร์ปรุ่นนี้ครับถ้าลอยสายแพรภาพจะเป็นเส้นตั้งนะครับแต่การกระพริบของมันก็ดูตรงนี้นะครับ นี่ครับจะมีการกระพริบมาดูนี่นะครับ สังเกตดีครับนี่ครับ มาแล้วหาย นี่ครับ แนวนอนนะครับมาแล้วหายไม่ใช่แนวตั้งเหมือนสีชมพูนะครับนี่ครับ เดี๋ยวผมใส่เข้าไปแบบพี่ผมก็ลืมดูนะครับว่ามันกระพริบไหมถ้าใส่เข้าแล้วมันเป็นเส้นตั้งอย่างเดียวไม่มีกระพริบแบบเมื่อกี้ก็คือ ก็คือครั้งนี้เสียนะครับเดี๋ยวลองดูครับเอาใหม่ใส่เข้าไปใหม่ เมื่อกี้มองเป็นเส้นตั้งครึ่งจอแต่ไม่ได้มองละเอียดลึกเข้าไปครับว่ามันกระพริบแบบเมื่อกี้ไหม การใส่ครับต้องให้มันตรงนะครับ นี่ครับให้มันแนวตรงนะครับ ถ้าเอียงไม่ได้ครับ ขับเสร็จเดี๋ยวช็อตยาวนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่ เดี๋ยวปล่อยให้มันติดไปก่อนครับเพราะว่าเดี๋ยวมันต้องรออีกสักแป๊บนิดหนึ่งมันถึงจะมีอาการกระพริบนะครับ ก็คือกลับมาชัดปกติแล้วก็เป็น แล้วกลับมาชัดปกติแล้วก็เป็นโอเคเดี๋ยวมาดูกัน สังเกตต้องสังเกตด้วย ดูครับเมื่อกี้มันเป็นเส้นล่างนะครับ อันนี้น่าจะไม่เป็นนะผมว่าเท่าที่ดูเดี๋ยวดู ก็ไม่แน่ ก็คือเป็นเส้นแนวตั้งนิ่งเลยครับ ถ้านิ่งแบบนี้ ก็ นี่มองก็ถือว่าน่าจะมาละไม่มีอาการถ้านิ่งแบบนี้ก็แสดงว่าข้างนี้เสียนะครับ โอเคครับถอดปลั๊กออก ตัวนี้ก็เหมือนเดิมครับ ถ้าจะปิดเทปก็ได้นะครับ แต่ผมว่า ผมผมไม่แนะนำให้ปิดเทปนะครับณตอนนี้นะครับเดี๋ยว บางครั้งก็ปิดก็อาจจะได้เลยเดี๋ยวผมลองปิดให้ดูก็ได้แต่ว่า จะดูดิว่ามันจะมีอาการอะไรถ้ามัน ภาพสีไม่เพี้ยนก็ อาจจะปิดไปเลยก็ได้ครับแต่ว่าถ้าเพี้ยน ก็อาจจะตัดลายครับโอเคครับเดี๋ยวลองดูครับ หยุดคลิปกันครับ ครับ นี่ครับ ก็เดี๋ยวมาดู ตัวนี้ถ้ารูปทรงแบบนี้ก็จะอยู่แบบเดิมนะครับถ้าเท่าที่ผมจำได้ก็น่าจะ ขา ตรงนี้ก็น่าจะ สิบ สิบเอ็ด สิบสองกับสิบสามนะครับ ผมจะปิดประมาณนี้ครับ โอ้ยไม่โฟกัส ก็วางทาบดูครับ วางทาบจะเห็นจุดสองจุดครับตรงนี้ ตรงนี้กับตรงนี้ ใช่ไหม นั่นนะครับจุดสองจุด ก็ถ้าเวลาทาบผมก็จะวางอย่างนี้แล้วก็แปะเลยครับแปะข้างบนตัวสีม่วงเนี่ย จะแบบนี้ แล้วก็ลองดู จริงๆอันนี้คือคือง่ายสุดนะครับ แต่ถ้าตัดลายก็ลายมันเล็กครับโยงสาย ก็ไม่ก็ไม่แน่ถ้ามันไม่มีปัญหาแล้วก็ปิดแบบนี้ไปเลยก็ได้ครับ เดี๋ยวผมดูก่อน เนี่ยยังเต้นนะครับ เต้นแล้วเป็นสียังเหมือนเดิมนะครับโอเค เดี๋ยวอย่างนี้ผมต้องวัดไฟโยงสายที่จริงมันจะปิดเพิ่มอีกก็ได้ครับเดี๋ยว เดี๋ยวผมปิดเพิ่มให้ดูครับ ก็ตอนนี้ก็ เมื่อกี้ใช้ไปนิดเดียว ตรงนี้มาถึงนี้ตรงนี้อาจจะใช้ประมาณนี้ ประมาณนี้ โอเคครับเดี๋ยวจะปิดตั้งแต่ หนึ่งลงมาครับโอเคครับ การปิดก็บางครั้งก็ อย่าไปมองแค่ว่าข้างนี้มันดีเสียนะครับบางครั้งไปปิดข้างนู้นอาจจะใช้ได้ครับผมเคยเจอมาแล้วครับ อันนี้เดี๋ยวลองดูนะครับอันนี้คือทำแล้วลองไม่ใช่ว่ารื้อฝา แล้วก็ทำแปะใช้ได้เลยมันก็เป็นบางเครื่องครับจริงๆจะก็ไม่ทุกเครื่องอะ อันนี้นิ่งเลยนะครับ เดี๋ยวผมขอดูสีก่อน ผมยังไม่แน่ใจครับว่าสีมันออกเหลืองไหมเดี๋ยวดูก่อนครับ เดี๋ยวผมหยุดคลิปไปก่อนครับ เดี๋ยวผมขอสังเกตดูก่อน โอเคครับ ก็สังเกตดูครับ ภาพใช้ได้นะครับ สีไม่เหลืองนะครับ ก็คือเท่ากันหมดครับ สองข้างนะครับ หยุดคลิปสักครู่ครับ เดี๋ยวดูอีกทีหนึ่งก่อน ก็โอเคครับ เดี๋ยวผมจะนับให้เส้นให้นะครับ สำหรับที่จะปิดเทปนะครับ สีปกตินะครับตัวนี้ โอเค เดี๋ยวมานับเส้นสายแพรดูครับ ก็ถอดออกมาแล้ว ก็มาดูกันเลยครับ ถ่ายเป็นภาพนิ่งไว้ด้วย เดี๋ยวผมนับสักครู่ครับ ก็ลองดูนะครับตัวนี้ ถ้ามันปิดได้ดีก็ไม่ต้องไปโยงสายครับ ก็นับตรงนี้ครับ ก็คือ เจ็ดถึงสิบแปดนะครับ ตั้งแต่นี้นะ เจ็ดจนถึงสิบแปดครับ พินนะครับ โอเคครับ บางท่านก็อาจจะปิดสองมาครับ ต้องดูครับ ต้องดูความละเอียดของภาพด้วยครับ บางครั้งจะเป็นเส้นกวนเส้นอะไรก็ลองหรือปิดรถนะครับ แต่ไม่เกินสิบแปดนะครับ ก็คือตั้งแต่หนึ่งจนถึงสิบแปด แต่ผมปิดได้เจ็ดถึงสิบแปดนะครับ เอาเป็นแนวทางนะครับ บางคนก็ตรงกับผมเป๊ะๆก็โชคดีครับ แต่บางท่านไม่ตรงก็ต้องมีการปิดเพิ่มหรือลดลง นะครับ ถ้าไม่ได้จริงๆ เสียสองข้างก็อาจจะมีการโยงสายตัดลายวงจรนะครับ ก็โอเคครับ เดี๋ยวผมเปิดลองทิ้งไว้ครับ งานทุกอย่างก็ มาสิบเครื่องก็ใช่ว่าจะตรงกันสิบเครื่องครับ เรื่องภาพเต้นภาพซ้อนนะครับ แต่ก็มีหลายท่านที่ที่ตรงกับคลิปผมนะครับ ก็ทักมาขอบคุณขอบอะไรประมาณนี้ครับ ให้กำลังใจ โอเคครับผม ถ้าไหนทำได้ผมก็ ดีใจเลยครับ โอเค เดี๋ยวมาดูกัน โอเคครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมทางช่อง NakornStlyElec Channel นะครับสำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับผม